ครับสวัสดีครับพบกันเช่นเคยกับผมมอสจากมอสโตครีเอเตอร์ช anel กับการทํานายทายทักเสียงทายกันด้วยพายทาโร่พาย,ยิปซีนะครับคลิปวิดีโอนี้ผมจัดทําขึ้นด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวไม่มีทีมงานไม่มีแอดมินไม่มีผู้ช่วยและไม่มีลูกศิษย์ใดๆนะครับนะระวังผู้แอบอ้างนะครับ ผมจะไม่มีการติดต่อหาใครก่อนทั้งสิ้นนะครับไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับสมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีระวังตัวคืออย่าไว้ใจใครง่ายๆอย่าเชื่อคนง่ายอย่าโอนไวอย่าใจอ่อนและอย่าโอนเงินให้ใครคุณจะเอาตัวรอดได้นะครับโอเคครับมาเข้าเรื่องการทํานายทายทักกันวันนี้เราก็จะมาดูดวงกันแบบ r a n d o m เสี่ยงทายเช่นเคยนะครับ random คือการเสี่ยงทายที่ไม่ต้องอิงราศีไม่ต้องใช้วันเดือนปีเกิดทุกท่านดูได้หมดทุกท่านนะครับประมาณนี้ การแรนดอมโดยปกติผมจะใช้ไพ่หนึ่งสำรับหรือสองสำรับซึ่งวันนี้ผมจะใช้เพียงหนึ่งสำรับเท่านั้นนะครับหัวข้อเสี่ยงทายที่เราจะดูวันนี้เป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กใสๆสสบายๆไม่มีพิษไม่มีภยัยดูได้ทุกท่านเช่นเคยนะครับทำใจสบายๆนะครับการเสี่ยงทายของเราการทำนายของผมอ้างอิงตามหลักสากลนิยมนะอ้างอิงตามแนวทางสากลนิยมทำนายไปตามหน้าไพ่ผมไม่ได้มีพลังวิเศษแต่อย่างใดนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสียงทายให้คุณนะครับวันนี้เราจะดูกันในหัวข้อที่ว่าเขาตกหลุมรักคุณเข้าแล้วเออเขาตกหลุมรักคุณเข้าแล้วเขาคือใครทําไมถึงมารักคุณยังไงเอ๊ะยังไงย้ํานะครับวันนี้คือการเสี่ยงทายดูได้ทุกท่านคนมีเป็นล้านคลิปมีเป็นล้านการที่เราได้มาเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญตามความเชื่อเออ มาเสียงไทยไปพร้อมๆกันเปิดไพ่สดๆผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณวันนี้คุณได้ไพ่โอ้โฮใบแรกก็สิบเหรียญเลยรับพลังงานดีๆไปด้วยกันผมขอรับด้วยคนสิเหรียญ t ทน of p e n น a c l e s ความมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์นะหรือจะเป็นครอบครัวสุขสันต์ก็ได้ใบนี้แต่ทำนายอย่างนี้ตามหน้าไพ่ไม่ได้แปลว่าหยิบปุ๊บจะรวยปั๊บไม่ใช่นะครับ แต่หมายความว่าคุณมีดวงที่ดีแล้วก็มีโอกาสมีแนวโน้มเจริญเติบโตโก้าวหน้าได้โดยลำดับขึ้นอยู่กับว่าตอนนี้คุณทำอะไรอยู่เออทำงานทำการอะไรอยู่กิจการใหญ่กิจการเล็กงานประจำงานอิสระอะไรแบบนี้แล้วแต่บริบทของแต่ละท่านแต่เอาเป็นว่ามีโอกาสขยับขยายเติบโตอย่างแน่นอนนะ,ะดีงามใบนี้มา คนที่คาดหวังเรื่องครอบครัวเรื่องความสุขในบ้านก็มีโอกาสมีความสุขได้ด้วยเช่นกันเพราะแม่พี่น้องมีความสุขความจเจริญดีอยู่ในศีลในธรรมให้ดีนะครับแล้วก็โอ้หนึ่งดาบ ใบนี้คุณไม่ต้องตัวดาบหนึ่งดาบหมายถึงความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับไพ่หนึ่งดาบเป็นตัวแทนของความมุ่งมั่นตั้งใจทํานายตามหน้าไพ่ตรงๆเลยตามแนวทางสากลนิยมว่าเมื่อหนึ่งดาบปรากฏสิ่งใดที่คุณทําอยู่ตอนนี้นับว่าคุณมาถูกทางขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจให้เต็มที่อย่าท้อถอยอย่าท้อแท้แล้วคุณจะประสบความสําเร็จออโอเคมาดูกันสิาธาตุลมก็เด่นนะ แต่เรื่องธาตุเรื่องราศีนี่ผมย้ําเสมอว่าไม่ต้องไปลอกสเปคธาตุใดราศีใดด,ดินน้าลมไฟราศีใดก็ดูได้หมดเพราะเป็นการเสี่ยงถ่ายเออดูได้ทุกท่านนะครับแล้วก็เขาตกหลุมรักคุณเข้าแล้วโ้โหมาแน่แปดไม้เท้า eight of wands ใบนี้ทำนายได้เป็น2กรณีกรณีแรกเรื่องการงานเรื่องการงานการใช้ชีวิตส่วนตัวของคุณหรือคุณทำสิ่งใดอยู่ก็แล้วแต่ สุดยอดมากวันนี้ไม่ธรรมดาหนึ่งดาบออกคู่8ไม้เท้าแปลว่าสิ่งที่คุณตั้งใจอยู่กำลังจะพุ่งทยานไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วมีการเติบโตท่านอกทันใจแบบนี้นี่คือความหมายที่1ในด้านการงานการพัฒนาตนเองแบบนี้อยากทำอะไรลงมือทำได้เลยย้ำว่าอย่าท้อแท้อย่าท,อท้อ,าทอถอยเติบโตแน่นอนและความหมายที่2ในด้านความสัมพันธ์ คุณกำลังมีพลังงานของใครบางคนที่กำลังพุ่งเข้าหาคุณไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ก็แล้วแต่คนคนนี้กำลังมุ่งหน้ามาหาคุณด้วยความรักอย่างเต็มเปี่ยมดูซิว่าเขาหรือเธอจะเป็นใครได้บ้างพลังงานรวมดูได้ทุกท่านนะครับสามารถสลับสกลับฟังกันได้นะอืมเขาตกหลุมรักคุณเข้าแล้วและความเป็นไม้เท้าธาตุไฟก็เด่น เอาจริงๆถ้าดูไปเรื่อยๆไพ่สิบใบหรือ15บใบเนี่ยมันก็ออกมาครบดินน้ําลมไฟนั่นแหละอ่ะาเมื่อกี้สิบเหรียญธาตุดินไปแล้วหนึ่งดาบธาตุลมไปแล้ว8ไม้เท้าธาตุไฟไปแล้วนะเหลือธาตุน้ํายังไม่ออกผมถึงย้ําเสมอว่าไม่ต้องไปซีเรียสล็อกสเปคเรื่องธาตุดินน้ําลมไฟพอเราเปิดไพ่สิใบหรือ15บใบอะไรแบบนี้ยังไงยังไงธาต่างๆก็ออกไม่อ้าเด้งออกมาเลย Uh, เห็นเห็นเลยว่าเด้งออกมาเอาเลยแล้วกันสามถ้วยพูดไม่ทันขาดคําว่าธาตุน้ํายังไม่ออกธาตุน้ําออกมาเลยคุณครับเห็นไหมนะเด้งออกมาเลยแปลว่าไพ่เขาอยากออกมาแบบนี้นะระหว่างสับไพ่ถ้ามีไพ่ดีออกมาผมเอาเลยนะครับสามถ้วยความเฉลมิมฉลองยินดีเกิดขึ้นเออไม่ธรรมดาอย่าไปตีสามถ้วยว่าเป็นสามเศร้านะไม่ใช่นะครับ สามถ้วยดั้งเดิมของไอความเป็นไพ่ทาโรสากลดั้งเดิมเนี่ยเป็นผู้คนเฉลิมฉลองชูถ้วยยินดีตามภาพนี่เห็นไหมนี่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 นชูถ้วยยินดีตามภาพแปลว่าความเฉลิมฉลองยินดีกันมันจะเกิดขึ้นและตีความว่าถ้าคุณกําลังรอคอยเรื่องใดอยู่มีโอกาสได้เฉลิมฉลองมีโอกาสรประสบความสําเร็จรวมไปถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์มีโอกาสเจอคนดีเข้ามาจีบเข้ามาสารสัมพันธ์บอกแล้วเขาตกหลุมรักคุณเข้าแล้วตามหัวข้อเลย ไม่ธรรมาดาเมื่อกี้ไพ่ดีตรงมาแหมมีแอบตกใจเล็กน้อยเอไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยนะอาการไพ่ดีเนี่ยนั่นๆจะเกิดขึ้นสักทีหนึ่งโอ้สิบไม้เท้า ten of wands คุณมีภาระหน้าที่ที่ต้องทำขอให้ขยันขันแข็งมุ่งมั่นให้เต็มที่คุณไม่ต้องกลัวบางท่านหรือหลายท่านอาจจะเป็นเสาหลักของครอบครัวต้องดูแลญาติพี่น้องดูแลครอบครัวหรือมีสิ่งที่ต้องดูแลมากมายบางท่านเป็นเจ้าของกิจการต้องดูแลพนักงานดูแลเงินเดือนลูกน้องมากมายอะไรแบบนี้ไม่ว่าจะอยู่ในบริบทใดก็แล้วแต่งานหนักจะทำให้คุณเจริญก้าวหนะ้าคุณไม่ต้องกลัวนะครับ การแบกภาระหนักครั้งนี้จะนำความสุขความเจริญมาให้อย่างแน่นอนโอเคไปกันต่อแล้วก็เขาตกหลุมรักคุณเข้าแล้วมีแนวโน้มจะเจอคนที่มาจากการงานด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวมาดูซิว่าใช่ไหมใช่สามเหรียญ r ร e อ f p เพนเท c l e s การพบปะผู้คนจะยิ่งทําให้สังคมคุณกว้างออกไปแล้วการพบปะผู้คนเนี่ยแหละที่โดดเด่นจะทําให้คนคนนั้นเข้ามาในชีวิตคุณนะครับมีโอกาสที่คุณจะได้พบปะผู้คนมากขึ้นโดยลําดับจากทั้งหน้าที่การงานของคุณเองจากคอนเน็กชันจากงานมงคลจากการเฉลิมฉลองต่างๆหรือจากกิจการใดก็แล้วแต่ คุณมีโอกาสพบเจอพบปะผู้คนมากขึ้นแล้วหนึ่งในนั้นแหละที่ชอบคุณหลงรักคุณตกหลุมรักคุณเข้าแล้วมาดูซิว่าเขารู้เถอะจะเป็นใครเออมาลุ้นกันสเสน่ห์ของการเสี่ยงทายคือการได้ลุ้นกันไปสดๆนี่แหละเออไพ่จะบอกอะไรเราและไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ตรงกันนะครับบางท่านอาจจะได้ตรงเปะ๊ะบางท่านอาจจะได้บางส่วนหรือบางท่านไม่ตรงเลยก็ไม่ต้องน้อยใจให้ถือว่าเป็นการเสี่ยงทายสนุกๆเพลินๆ ฟังไว้เป็นกําลังใจก็ได้นะครับถ้าดีเราก็ว่าดีโอ้สีดาบแต่ถ้าไม่ค่อยดีนักเราจะมีข้อแนะนำให้สีดาบใบนี้ไม่ดีไม่ร้ายนะเขาจะมาบอกว่าช่วงเวลานี้มันสอดคล้องกับสิบไม้เท้าเมื่อกี้ภาระคุณหนัก เพราะฉะนั้นอยากให้มีเวลาพักผ่อนบ้างสดาบแนะนําว่าอยากให้มีเวลาพักผ่อนอยู่กับตัวเองบ้างมีเวลาสงบให้ตัวเองบ้างบางท่านขอชื่นชมในความขยันขันแข็งทํางานเต็มที่แต่บางทีอาจจะหนักเกินไปอาจจะเสียสุขภาพได้ในอนาคตเพราะฉะนั้นแบ่งเวลาพักผ่อนบ้างนะครับทำสมาธิทําอะไรให้จิตใจโล่งๆบ้างก็ดีสีดาบไม่น่ากลัวหรอกเป็นไพ่ไม่ดีไม่ร้ายนะครับนะก็มาเตือนให้พักผ่อนอระวังความเจ็บป่วยนิดหน่อยเท่านั้นเองแล้วก็อโอ้โก้าวถ้วย สุขล้นมาแล้วก้าวถ้วยความอุดมสมบูรณ์มีกินมีใช้แน่นอนจากความขยันขันแข็งของคุณนี่คือคำำําทํานายที่หนึ่งตามตําราสากลว่าไว้เมื่อก้าวถ้วยปรากฏมีความสุขความสบายขาดไปเพียงถ้วยเดียวก็จะครบสิบถ้วยอยู่แล้วและในความหมายด้านความสัมพันธ์แปลว่าตอนนี้คุณมีคนแวดล้อมที่ชอบคุณชื่นชอบคุณรักคุณเป็นส่วนใหญ่หมายความว่าคุณเป็นที่รักของคนทั่วไปอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นกันนะครับเออ เขาตกหลุมรักคุณเข้าแล้วเขาคือใครใช่คนจากแวดวงการงานที่ออกไปเมื่อกี้หรือไม่ใช่ t e fool คุณจะได้เจอคนลักษณะเดียวกันที่มีจิตใจงดงามมีจิตใจเบิกบานคุณเองลึกๆแล้วถึงจะงานหนักภาระหนักแค่ไหนแต่คุณเป็นคนที่พื้นฐานจิตใจเบิกบานถูกไม่ถูกเวลาว่างเวลาพักผ่อนคุณก็สนุกสนานได้เต็มที่ในสไตล์ในรูปแบบของคุณคุณจะได้เจอคนคล้ายๆกันเป็นคนที่มีจิตใจเบาสบายคล้ายๆกันไม่ว่าเวลาทํางานคุณหรือเขาจะจริงจังขนาดไหนแต่เวลาพักผ่อนคุณและเขาจะมีความลื่นเลงบันเทิงใจให้กัน คุณเจอคนสบายๆคล้ายๆกันเข้าให้แล้วแล้วคนนี้มีความสบายใจที่ได้รักคุณเออมาดูกันสิน่าสนใจพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเออไพ่ใบต่อไปอยากจะบอกอะไรกับเราโอ้สีถ้วยคุณเจอคนคล้ายๆกันจริงๆด้วยเมื่อกี้เดอะฟูลเดอะฟูลกับสีถ้วย ถึงจะเป็นคนบันเทิงเริงใจมีความสุขสบายใจแต่ก็ไม่ได้เปิดให้ใครเข้ามาในชีวิตง่ายๆทั้งคุณและเขาเป็นคนที่ศีลเสมอกันจริงๆคุณเจอคนนิสัยคล้ายคุณเข้าให้แล้วยินดีล่วงหน้าด้วยนะครับมันมีโอกาสที่จะเข้ากันได้ง่ายเข้าใจกันง่ายทั้งคุณและเขาต่างไม่เปิดรับใครง่ายๆแต่คุณกับเขาจะปิ๊งกันโดยง่ายเพราะเป็นคนที่มีนิสัยใจคอคล้ายกันอเข้ามาดูกันต่อเออดีงามวันนี้เราจะเจอกันยังไง เจอกันแล้วหรือ,อยังต้องเจอกันแล้วนะเขาถึงตกหลุมรักคุณเพียงแต่ว่าบางทีคุณอาจจะยังไม่เห็นเขาเขาอาจจะมองคุณอยู่ห่างๆโดยคุณไม่รู้ตัวใช่เป๊ะเลยมองอยู่ห่างๆโดยคุณไม่รู้ตัวเขารู้จักคุณแล้วแต่คุณอาจจะยังไม่ได้สนใจเขาสองไม้เท้าคนคนนี้เฝ้ามองคุณอยู่ห่างๆเป๊ะเลยตามที่พูดเมื่อกี้พูดเป็นทางขาดคําคนคนนี้เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ดีมองการไกลและมองมาที่คุณด้วยนั่นหมายความว่า เขาแพลนอนาคตไว้ว่าในอนาคตของเขาเขาอยากมีคุณอยู่ในอนาคตของเขาด้วยพูดให้เข้าใจง่ายขึ้นอีกนิดนึงก็คืออยากเป็นคู่ครองอยากสร้างครอบครัวด้วยกันนั่นแหละออนะเขามองอนาคตไว้และอยากมีอนาคตร่วมกับคุณเอ้ยไม่ธรรมดาคนนี้รักจริงฮะเขาจะทํายังไงต่อไปเออเด็กถือถ้วยเดินหน้าจีบแน่นอน คนคนนี้มีโอกาสเข้าหาคุณตรงๆไปอย่างตรงไปตรงมาอาจจะไม่เทมาจีบแบบลุกเร้าอะไรมากมายจนทําให้คุณลาคาญคุณไม่ต้องกังวลคนคนนี้มีวาทศิลป์มีการพูดจาที่น่ารักน่าฟังแล้วก็มีกิริยามารยาทที่ดีเข้าหรือเธอไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่จะเข้าหาคุณด้วยความสุภาพอ่อนน้อมเรียบร้อยหรือเป็นคนที่รู้จักกาลเทศะเข้าหาคุณได้อย่างเหมาะสมนะครับลองไปสลับลังงานกันได้นะครับอาจจะเป็นฟังคุณเข้าหาเขาก็ได้เช่นกัน การเสียงไทยแบบนี้พลังงานสลับกลับฝั่งกันได้ไม่เขาเข้าหาคุณก็คุณเข้าหาเขาหรืออาจจะมีกิจกรรมใดๆที่ดนจิตด,ดนใจให้ต่างฝ่ายต่างเข้าหาซึ่งกันและกันก็ยังได้เออโอเคไปกันต่อเลยนะครับแล้วก็อดีงามวันนี้แล้วจะเป็นยังไงต่อไปโอ้เดอะสตาร ยิ่งคบยิ่งดีคบกันไปพากันไปเจริญกนะ้าวหน้าคำทำนายที่หนึ่งนะครับความหมายของเดอะสตาร์ตามตำราสากลอย่างแรกคือการเยียวยาฟื้นฟูพัฒนาเติบโตนะครับถ้าคุณคบหากับเขาชีวิตคุณจะดีขึ้นชีวิตเขาจะดีขึ้นส่งเสริมซึ่งกันและกันและความหมายที่สองตรงตัวความมีชื่อเสียงยิ่งคบกันยิ่งเป็นที่สนอกสนใจมีผู้คนรู้จักมากหน้าหลายตามากขึ้นเป็นที่โดดเด่นในสังคมหรือทำนายอีกอย่างหนึ่งได้ด้วยว่า คนคนนี้หรือตัวคุณเป็นคนที่พอจะมีชื่อเสียงในสังคมแวดล้อมของคุณอยู่แล้วมีคนรู้จักอยู่แล้วในแวดวงการงานของคุณด้วยชื่อเสียงด้วยความเป็นที่รู้จักนี่อาจจะทําให้คุณกับเขาเจอกันง่ายขึ้นรักกันง่ายขึ้นเป็นไปได้แต่ที่แน่ๆถ้าคบหากันเมื่อไหร่จเจริญก้าวหน้าโด่งดังแน่นอนคําว่าโด่งดังไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นดารานักร้องอะไรแบบนั้นเสมอไปโด่งดังในแวดวงสังคมใดๆก็ได้สังคมของคุณของเขานั่นแหละประมาณนี้เออดีดีดีด เรื่องเชียร์ให้คนรักกันเราถนัดมากอืได้บุญด้วยแล้วก็ได้ชื่นใจกันท่่นหน้านะครับเป็นสิ่งดีงามสมัยนี้คนเกลียดกันเยอะแล้วเราไม่ทําอย่างนั้นเออเชียร์ให้คนรักกันดีกว่านะครับแล้วก็อัศโโวินดาบเอ็นดูคนนี้โอ้โหใจตึกตักร้อนลุ่มละในทางปฏิบัติเขาอาจจะยังเป็นเด็กถือถ้วยอยู่มีกิริยามารยาทที่ดีอ่อนหวานนุ่มนวลดูทำอะไรช้าๆค่อยเป็นค่อยไป ในใจเขาอยากพุ่งเข้าหาคุณเดี๋ยวนี้สอดคล้องกับแปดไม้เท้าที่ออกมาตอนแรกเขาอยากพุ่งเข้าหาคุณใจจะขาด <c oughs> ไม่ธรรมดาเตรียมตัวไว้เลยนะจัดบ้านเก็บกวาดบ้านไว้ให้ดีดีไม่ดีถ้าเขารู้จักบ้านคุณเขาอาจจะมาเซอร์ไพรส์ถึงหน้าบ้านเลยแบบนี้หรือจะเป็นการนัดพบที่ใดก็แล้วแต่เตรียมตัวให้พร้อมไว้อย่าลืมวันนี้เรามี3ามถ้วยความเฉลิมฉลองยินดีเกิดขึ้นในไม่ช้านี้อย่างแน่นอนอจะช้าจะเร็วขึ้นยุด กับบริบทของแต่ละท่านนะครับการใช้ชีวิตของแต่ละท่านด้วยถ้าคุณพบปะผู้คนบ่อยๆนะอย่างสามเหลียญเนี่ยมันพบปะผู้คนคุณจะได้เจอคนคนนี้เร็วขึ้นแต่ถ้าคุณค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัวก็อาจจะได้เจอกันช้าลงไปสักหน่อยแล้วแต่บริบทของแต่ละท่านนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูใบสรุปกันนะครับขอใบสรุปสัก2ใบใครอยากบอกอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้โอ้เดอร์มิ บุญนำพาวาสนานำพามาเดอะเฮอร์มิตไพ่ฤูสีคุณเจอคนที่ดีที่จิตใจดีมีความสงบสุขในใจคบหาแล้วเย็นใจสบายใจแน่นอนเดี๋ยวขออีกใบนึงอ่าดีคนนี้ดีไม่มีข้อเสียใดๆคนเราแน่นอนว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบต้องมีทั้งข้อดีและข้อเสียแต่คุณจะยอมรับข้อเสียซึ่งกันและกันได้อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ สิ่งดีงามที่ยิ่งใหญ่คือคุณเข้ากันได้คุณนิสัยคล้ายกันและคุณชื่นชอบในความยุติธรรมความถูกต้องนะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอ่วมกันได้อะไรประมาณนี้หนักนิดเบาหน่อยอภัยให้กันได้โดยง่ายนะครับแล้วก็โอ้ผู้ไม่ทันขาดคําหนักนิดเบาหน่อยอภัยให้กันได้สตร่สิงโตน่ารักที่ผมชื่นชอบออกมาแล้วนะครับสาวแกล่งกับสิงโตเชื่องเชื่องเนี่ยใบยนี้ผมชอบมากเลย กอดกันกลมเกลียวขนาดนี้สลับฝั่งพลังงานกันได้ไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงเขาจะเป็นหญิงหรือชายหรืออย่งไงก็แล้วแต่สมัยนี้เปิดกว้างแล้วสเตนส์ Strange, การกอดกันแบบนี้สิงโตเชื่องๆในอ้อมกอดแปลว่าจะยอมกันมากรักกันมากหนักนิดเบาหน่อยจะไม่เอามาเป็นประเด็น คุณกับเขาแทบจะไม่ทะเลาะกันเลยกอดกันกลมเกลียวอย่างที่เห็นเนี่ยเห็นไหมนะแล้วราศีสิงห์ก็เด่นประมาณนี้ยืนยันได้เลยว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งต่อไปของคุณนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณคนสดคุณจะเจอคนที่ดีคนที่น่ารักส่วนคนที่มีคู่แล้วแปลว่าคุณจะเจอกลยานมิตรที่ดีเข้ามาส่งเสริมชีวิตคุณให้ดียิ่งขึ้นประมาณนี้เขาตกหลุมรักคุณเข้าแล้วโอเคขอให้มีความสุขความเจริญนะครับขอบคุณทุกการติดตามพบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ